กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราดเตือนภัยจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรรชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราดได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาจากปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายสภาพอากาศแจ้งว่าในระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ตลอดจนช่วงนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งและลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ประกอบกับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดตราดมีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดการกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ทางจังหวัดตราดจึงขอให้อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชน ติดตามสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการ สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง น้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม หลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงอันตรายจากฟ้าผ่า ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนอำเภอที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ขอให้อำเภอแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับผิดชอบ ผู้ประกอบการโรงแรมและรีสอร์ทปักธงแดง และแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำชายหาดในช่วงนี้ ให้ทราบถึงอันตรายจากกระแสน้ำดูดหรือ Rip Currents สำหรับอำเภออื่นๆที่มีพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่ม เนื่องจากมีปริมาณน้ำฝนตกต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณมวลดินสะสมน้ำจำนวนมาก จึงมีความเสี่ยงที่อาจเกิดดินโคลนถล่มได้ ขอให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากฝนตกหนักต่อเนื่องให้ประสานขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัย ส่วนผู้ควบคุมเรือ เจ้าของเรือ ผู้ประกอบการเดินเรือ และชาวเรือ ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ และขอให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับในการเดินเรืออย่างเคร่งครัด เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเมื่อเกิดคลื่นลมแรง โดยผู้ควบคุมเรือจะต้อง ตรวจสอบความพร้อมของสภาพตัวเรือเครื่องยนต์และตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอให้ประเมินสถานการณ์จากปัจจัยต่างๆในพื้นที่ให้มีความพร้อมเพื่อประสานและบูรณาการหน่วยงานพลเรือนทหารตำรวจเครือข่ายอาสาสมัคร เครือข่ายอา เครือข่ายอาสาสมัครจิตอาสาภาคเอกชนเตรียมความพร้อมทรัพยากรเครื่องมืออุปกรณ์และให้ความสำคัญพร้อมเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งใช้อุปกรณ์เตือนภัยที่มีอยู่เช่นหอเตือนภัยหอกระจายข่าวเครื่องรับสัญญาณเตือนภัยรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราดทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ หรือแจ้งผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บตกครม.เห็นชอบให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น อบต.ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล อบต. ห้าพันสามร้อย แห่ง กทม.เมืองพัทยาโดยเริ่มดำเนินการดังนี้ กระทรวงมหาดไทยเตรียมความพร้อมด้านงบประมาณจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์การบริหารส่วนตำบล กทม.และเมืองพัทยา กำหนดรายการค่าใช้จ่ายการเลือกตั้งไว้ในข้อบัญญัติรวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมสำหรับการจัดการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งออกระเบียบและประกาศกกต.เรื่องสรรหากกต.ประจำอปท.ครบทุกอปท.แล้วระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กกต.จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นส่วนช่วงวันเลือกตั้งอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการเลือกตั้งกทม.และเมืองพัทยาจะมีการพิจารณาลำดับต่อไป ก่อนหน้านี้ครม.มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มีการเลือกตั้งสมา ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น นายกเทศมนตรีสภาเทศบาล และกกต.ได้จัดเลือกตั้งไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
บิณฑบาตได้ส้ม บิณฑบาตได้ส้มเช้านี้กับลองกอง นะก็เอามาเป็น สื่อการสอนนิดหนึ่งว่า เห็นส้มเนี่ยนะก็นึกถึงว่าโยมบางคนก็บอกขอให้ชีวิตผมมีส้มหล่นด้วยเถอะนะขอให้ผมเนี่ยมีส้มหล่นด้วยเถอะ ขอให้ผมมีโชคมีลาภดลบันดาลส้มหล่นลงมาจากฟ้าให้ผมด้วยเถอะคือมีโชคนะมีโชคมีลาภ แต่บางคนเขาก็แก้ไว้ดีเขาบอกว่าคุณเอ้ยนะอยากให้ส้มหล่นนะนะแต่คุณไม่เคยเขย่าต้นส้มเลยเนี่ยส้มมันจะหล่นมาจากไหน ไม่ได้ใช้ความเพียรไม่ได้ใช้ความพยายามแล้วส้มมันจะหล่นมาจากไหนไม่ได้เขย่าต้นส้มเลย ก็เป็นข้อคิดที่น่าคิดดีแต่อาตมาก็ลองมาพิจารณาต่อไปว่า แล้วถ้าเขย่าต้นส้มแต่มันไม่มีลูกส้มหล่นลงมาคือไม่มีลูกส้มอยู่บนต้นเลยเนี่ยเขย่าเขย่า ส้มมันจะหล่นมาหรือเปล่า ก็คงไม่หล่นอยู่ดี นะหรือบางที อยากจะเขย่าต้นส้มมีแรงเขย่าต้นส้มแต่มันไม่มีต้นส้มให้เขย่า ข้อนี้โยมก็นึกถึงในส่วนที่ว่า ใช้ความเพียรใช้ความพยายามเต็มที่เต็มกำลังก็จริง งั้นคือถ้าคนมีส้มอยู่แล้วคือ มีบุญเกิดมีบุญเดิมมีบุญเก่ามีของเก่าของเดิมนะเรียกว่าปุเพกตปุญญาตา นะมีของเดิมอยู่แล้วแล้วก็มาใช้อัตตสัมมาปณิธิคือตั้งตนไว้ชอบ นะในชาติปัจจุบันก็คือทำสิ่งที่ดีไว้ทำสิ่งที่ดีไว้พอทำสิ่งที่ดีมากๆเนี่ยในปัจจุบัน นะแล้วประกอบกับของเก่าคือปุเพกตปุญญาตามีของเดิมด้วยอัตตสัมมาปณิธิเขย่าต้นส้มปุเพกตปุญญาตาบุญเก่าก็หล่นลงมาด้วยการใช้ความเพียร แต่ถ้าหากว่าปุเพกตปุญญาตาไม่มีของเก่าบุญเดิมไม่มีนะแล้วมาใช้ความเพียรในปัจจุบัน มันก็คงต้องรอจนกว่าส้มจะออกลูกแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่หล่นนะมันต้องมีมันต้องมีโชคมีลาภมีความเจริญได้สิ่งที่ต้องการมาแต่ก็ต้องใช้ความเพียรความพยายามมากกว่าปกติ มีแค่อัตตสัมมาปณิธิแต่บุญเก่าไม่มี นะลองนึกถึงพระเตมีใบ้นะพระพุทธเจ้าเป็นพระเตมี นะเมื่อถูกพระบิดาทดสอบสารพัดวิธีทดสอบ นะจนในที่สุด มาทดสอบด้วยการเอาผู้หญิงมารายล้อมนะดูซิว่าลูกจะมีอาการอะไรไหมลูกเป็นใบ้เป็นง่อยจริงหรือเปล่า ปรากฏว่านะท่านก็อธิษฐานใจอธิษฐานใจว่าถูกทดสอบมาด้วยสารพัดเนี่ยแกล้งเป็นง่อยคือไม่อยากเป็นพระราชาเหมือนพ่อเพราะว่ากลัวที่จะไปสร้างบาปสร้างกรรม ไปสั่งประหารชีวิตคนไปมีอำนาจล้นฟ้ากลัว ว่าจะสร้างบาปได้ง่ายก็จึงไม่อยากเป็นปรากฏว่าก็ นะพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้เป็นพระราชาก็คือพยายามแกล้งเป็นง่อยแกล้งเป็นเฉยๆ นะพ่อทดสอบทุกวิธีไม่ไม่แสดงอาการอะไรแต่วันนี้ทดสอบด้วยผู้หญิงแล้วเราก็เป็นหนุ่มแล้วแล้วเอาผู้หญิงมาลายล้อมมากอดมาลูบโอ้โหเราก็คงจะแสดงมีอาการบางอย่างให้เห็นแน่ๆเลยอธิษฐานใจเลย นะอย่าให้หญิงนางใดได้เข้าใกล้ถ้าเข้าใกล้ขอให้นางจงร้อน และสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคนผู้หญิงเหล่านั้นก็เข้าใกล้ไม่ได้ งั้นถ้าหากว่าพระองค์เขย่าต้นส้มเขย่าต้นส้มวันนั้นก็คือ ใช้ความเพียรพยายามแต่ไม่มีบุญเก่าก็จริงไม่มีบุญเก่าไม่มีปุเพกตบุญญาตา ก็ยากนะที่จะทำให้บารมีเหล่านั้นแสดงผลได้ต้องมีของเก่าอยู่ฉะนั้นวันนี้ เรากำลังสร้างปุเพกตปุญญาตาในปัจจุบันอนาคตที่อัตตสัมมาปณิธิที่เราจะไปใช้ความเพียรมันก็เกิดขึ้นแต่วันนี้แน่นอนอัตตสัมมาปณิธิคือ ของเราที่นี่สามารถทำได้ นะสามารถที่จะใช้ความเพียรพยายามเต็มที่เต็มกำลัง นะเหมือนกับเริ่มปลูกต้นส้มด้วยซ้ำนะแต่เดี๋ยวมันก็มีต้นส้มให้เขย่านะหรือว่ามีต้นส้มแต่ไม่มีลูกเขย่าบ่อยๆต้นมันอยู่ของมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกลูกเล็กๆมาโตมาเดี๋ยวมันก็หล่นลงมาใช้ความเพียรแต่ก็ต้องสร้างบุญ ทุกๆประการให้ชีวิตมันอยู่ มีบุญมีบุญเป็นเครื่องสำรองประคองชีวิต และความตั้งใจทุกประการก็จะได้สมหวังดังใจ นะก็ขอเป็นกำลังใจส้มหล่นถ้าไม่เขย่าต้นส้ม ส้มจะหล่นมาจากไหน แล้วก็ต้องปลูกต้นส้มด้วยแล้วก็ต้องดูว่าส้มต้นนั้นมีลูกหรือเปล่าด้วย นะก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆวันนี้ร่วมกัน ขอเจริญพร